สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MineArea คุณอยู่กับผมไมค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปก่อนที่ผมจะทำการลดน้ำหนักนะ ผมเตือนทุกคนนะ บนปกคลิปแล้วว่าอย่าเข้ามาดู ถึงผมจะถ่ายภาพไม่ค่อยสวยอะแต่ผมเลือกเวลาแล้วว่าจะลงเที่ยงคืน คุณลองคิดดู รสชาติของเบคอนน่ะเวลามันย่าง กลิ่นมันเป็นยังไง รสชาติมันเป็นยังไง แล้วเวลาหมักกับซอสเกาหลี เค็มๆหน่อยๆ เผ็ดนิดๆ หวานหน่อยๆ นึกสภาพเอาแล้วกัน กับหมูชิ้นโตๆหนาๆ เอ้ย ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับทุกคน ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ จะมาอัพคลิปใหม่ๆตลอด ทั้งเอเลี่ยน Predator สัตว์ประหลาดปีศาจทั้งหลาย ขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้าง สนุกหรือเปล่า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทิ้งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลย ถ้าคุณเป็นแฟนหนังซอมบี้ปีศาจสัตว์ประหลาดเอเลี่ยน คุณเป็นคนดูหนังแนวเดียวกับผมครับ ผมมีเพจ Facebook ด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันล่ะ